นี่ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมก็มี iPhone นะครับที่จะ มาเทสให้ดูด้วยนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะ สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO 1นะครับผม ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ก็มีของมา รีวิวกันอีกเหมือนเดิมนะครับผม ก็เป็นของที่ผมได้สั่งมาจาก Shopee กันอีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปแกะกล่องรับชมกันเลยนะครับ แกะกล่องออกมานะครับผมก็สิ่งแรกที่จะเจอนะฮะเขาบอกว่า สำคัญนะครับเพื่อประโยชน์ของท่านนะครับผม กรุณาถ่ายวิดีโอตอนแกะกล่องสินค้าเพื่อใช้เป็นหลักฐานในกรณีสินค้าชำรุดเสียหายหรือสูญหายจากการขนส่งนะครับผมไม่ถ่ายวิดีโอทางร้านไม่รับเคลมทุกกรณีนะครับผม ก็สำหรับใครที่สั่งซื้อไปนะครับผมจากร้านนี้ก็สามารถถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อ เปิดกล่องสินค้าดูนะครับว่าสินค้าอยู่ในคุณภาพที่โอเคไหมนะครับแล้วก็เอามาใช้งานดูเป็นยังไงกันบ้างนะครับถ้าเกิดว่ามันเสียหรือว่าอะไรเราก็สามารถเคลมกับทางร้านได้นะครับผม นี่นะฮะก็จะเป็นช่องทางการติดต่อนะครับเป็นบาร์โค้ด สามารถสแกนได้นะครับเป็น ID @zservice นะฮะก็เป็น นโยบายของร้านเขานะครับผม นี่ก็จะเป็นรบกวนกดรับสินค้าและให้คะแนนร้านค้านะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็ สินค้าเป็นยังไงก็สามารถไป ให้ดาวไปรีวิวให้เขาได้นะฮะ นี่นะฮะ ต่อมานะฮะ ของเปล่านะฮะ จะเป็นตัวสินค้านะฮะตัวสินค้านี่ไม่ได้แพ็คกันกระแทกอะไรมานะแค่ใส่กล่องใส่ถุงมาแค่นี้เองนะฮะ ก็ยังดีที่สินค้าไม่ได้เป็นอะไรนะครับผม นี่ก็จะเป็น Adapter Lightning to Headphone นะฮะแจ็ค นะครับผมแจ็ค 3.5 มิลนะครับผม นี่ก็จะเป็นของแท้นะที่ผมได้สั่งมานะ เขาบอกว่า คือ Adapter ตัวนี้สามารถใช้กับ iPhone นะฮะได้ ตั้งแต่ iOS 10 ขึ้นไปนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าเป็นการเสียเวลานะครับผม นี่ก็จะมีตัวสีเขียวดึงออกมานะฮะ ปั๊บเปิดออกมา สิ่งแรกที่จะเจอนะฮะ คู่มือหรือเปล่า นะน่าจะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับ ก็ คงไม่อ่านเพราะว่าอ่านไม่ออกนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะมีแค่นี้ นี่นะฮะตัว Adapter ของเขานะครับผม นี่ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมก็มี iPhone นะครับที่จะ มา test ให้ดูด้วยนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรา ลองไปต่อกับ iPhone ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงผมจะทดสอบเอาไมค์ลองเสียบดูด้วยนะครับว่าเสียงมันจะ ออกไหมนะครับผมก็จะมีไมค์ลาวาเลียด้วยนะฮะเดี๋ยวจะลองเอามา test กับตัว iPhone ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวมา test กับหูฟังก่อนนะครับว่าจะเข้าไหมนะ อันดับแรกแล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับผม ปั๊บ เสียบไปแล้วนะครับผม เสียบไปแล้วนะ ก็เอาหูฟังนะเสียบเข้าไปครับผม ปุ๊บเอามาลอง test กันดูนะครับว่าเสียงมันเข้าไหมนะครับผม ขออนุญาตเปิดเพลงก่อนนะครับ ก็ถือโอกาสโปรโมทไปเลยละกันนะครับผมก็ เปิดเพลงผมเลยนะครับจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับผมนี่นะก็ฝากเพลงผมด้วยนะครับผมสามารถเข้าไปกดไปฟังกันได้นะครับผม เสียงเข้านะครับผม เสียงดังด้วยนะฮะได้ยินไหมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเสียง
เธอช่างน่ารักเหลือเกิน อยากจะเดิ
น่าจะโอเคกันนะครับ
น เข้าไปทักทาย ส่วนฉันก็ ไป
ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเสียงเข้าดีมากเลยนะครับผม ก็เป็นการ test จาก หูฟังกันไปแล้วนะครับผม ต่อไปเราจะมา test กับไมโครโฟนนะครับว่า เสียงมันจะเข้าหรือเปล่านะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวผมจะ test วิดีโอก่อนนะครับว่าเสียงเดิมมันเป็นยังไงนะครับผม ผมก็ปิดเสียงไมค์แล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ทดสอบ เสียงเปล่าๆจากไมโครโฟน iPhone นะครับผม test 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะฮะ test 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 เสียงจากไมโครโฟน ไมค์ลาวาเลียนะครับอันนี้เป็นเสียงจากไมค์ลาวาเลียนะฮะซึ่งต่อผ่านแจ็ค 3.5 มิลนะเข้าiPhone นะครับผมเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับผม ได้ยินไหมครับเสียงลม น่าจะดังพอสมควรเลยแหละผมว่า test test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 test test 1 2 3 โอเคครับผม โดยรวมก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยนะครับผมนี่ Adapter นะฮะ แปลง Lightning เป็นแจ็ค 3.5 มิลนะฮะ ซื้อของ iPhone มาใช้นะฮะ ก็ถือว่าจะให้คุณภาพที่ โอเคกว่านะครับผม ก็ถือว่าดีเลยแหละนะครับ นี่นะฮะก็เป็นตัว Lightning นะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับผมใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปหาดูกันได้นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ